ครับผมสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเรามารีวิวกันอีกแล้วนะครับ อ่าเป็นไฟฉายอีกเช่นเคยนะครับจากแบรนด์เดิมนะครับที่ผมสั่งมานะครับเป็นแบรนด์ Wirkkos นะครับ เป็นไฟฉาย tactical นะครับ ที่น่าใช้อีกตัวหนึ่งนะครับอ่ะรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น เอฟ ซี สิบสอง นะครับหลอด เอส เอส ที สี่สิบ นะครับ สีม่วงนะครับอุณหภูมิแสงอยู่ที่ หกพัน ถึง หกพันห้าร้อย เคลวินนะครับ มาแบบเป็นเซตนะครับที่ผมสั่งมา อ่าพอดีทำไมถึงสั่งสีม่วง tactical ทำไมไม่เอาดำหรือเทามานะครับ อ่าพอดี tactical แบบดำแบบเทา มีเยอะแล้วครับก็เลยอ่ะอันนี้ขอแบบแนวแบบ แอบ นิดนึงนะครับแอบแรดนิดนึงนะครับมาเป็นสีนี้ครับสีม่วงนะครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับก็มีตัวไฟฉายนะครับ มีคู่มือ มี เอกสารแนะนำนะครับที่ thanks for choosing Wirkkos นะครับแล้วก็ตัวอย่างเป็น เอฟ ซี สิบเอ็ด บอกว่าข้างในตัวไฟฉายเนี่ยจะมีกระดาษกั้นตัวแบตเตอรี่อยู่นะครับเป็น มาตรฐานเขานะครับ มีสายคล้องมือกับ O-ring สองเส้นนะครับ สายชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับ โอเค ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้ในแบบเซตจะคล้ายๆกันนะครับอ่าตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ อ่า มีโหมด Eco Low Medium High Turbo Strobe เอส โอ เอส Beacon นะครับ Eco หนึ่ง lumen Low แปดสิบ Medium สามร้อย High แปดร้อย Turbo สองพัน Strobe สองพัน เอส โอ เอส สามร้อย Beacon สองพัน นะครับ Run Time อ่าท่าน Medium จะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ชั่วโมง นะครับ โอเค อ่ะเรามาดูตัวไฟฉายดีกว่าเบื้องต้นเดี๋ยว พวกโหมดการใช้งานหรืออะไรพวกนี้เดี๋ยวผมเอารูป insert ให้ชัดๆอีกทีนะครับ มามากับตัวไฟฉายตัวนี้นะครับสีม่วงโอ้สีม่วงค่อนข้างจะเข้มนะครับอ่าต่างกับตัว Convoy เอส ยี่สิบเอ็ด เอ ที่ผมใช้ก่อนอันนี้ที่เป็นสีม่วงนะครับอันนั้นจะม่วงอ่อนๆหน่อยอันนี้จะเป็นม่วงจะเข้มกว่านะครับก็ สีแรดดีนะครับ <laughs> ก็จับถนัดนะครับก็จะพกง่ายเป็น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับมันจะเล็กหน่อย นะครับตัวนี้จะมีสองสวิตช์นะครับก็คือจะมีสวิตช์ท้ายแล้วก็สวิตช์คอนะครับสวิตช์ท้ายใช้สำหรับในการเปิดปิดนะครับสวิตช์คอใช้สำหรับ เปลี่ยนโหมดนะครับตรงนี้จะมีไฟด้านในด้วยนะครับบอกสถานะแบตเตอรี่นะครับ ก็เขียวเต็มแดงอ่อนลงนะครับแดงกระพริบ อยู่ในระดับต่ำมากระดับวิกฤตนะครับแล้วก็เขาก็แถมคลิปเหน็บมาให้นะครับเป็นคลิปเหน็บสองทางเหมือนของ รุ่นใหม่ๆปัจจุบันนี้รู้สึกจะให้เป็นแบบสองทางกัน เกือบหมดแล้วนะครับแต่ก็ยังมีบางรุ่นที่ยังให้เป็นแบบ ทางเดียวนะครับ อย่างตัว ดับเบิลยู เค ศูนย์ สาม นะครับ อันนี้ก็เป็นทางเดียว อันนี้เขาเน้นเล็กนะครับ ก็เป็น edc โอเค เดี๋ยวจะหลุดไปไกลนะครับ อันนี้มาดูตัว Wirkkos กันดีกว่านะครับ โอเค อ่าสวิตช์ก็แน่นดีนะครับ อ่ะ เรามาดูข้างในนะครับ เราต้องถอดตัวกระดาษออกก่อนนะครับ เพื่อ อ่ะจะได้เปิดติดนะครับ โอเค แบตเตอรี่ที่เขาให้มานะครับ เป็นตัว Wirkkos หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สามพัน มิลลิแอมนะครับ ใส่ก็ค่อนข้างจะพอดีนะ ก็ถ้าเป็นบางยี่ห้อที่จะใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับ บางยี่ห้อถ่านอาจจะก้อนใหญ่กว่านี้นิดนึงก็น่าจะใส่ได้อยู่ เพราะว่ามีพื้นที่ให้ขยับได้อยู่นะครับ โอเค ก็หล่อลื่น O-ring มาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้สามารถชาร์จได้ในตัวเป็นพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับ จะอยู่ด้านนี้ก็เราก็เปิด ตัวยางที่ปิดนะครับ ก็จะเห็นพอร์ตชาร์จ แล้วก็เสียบชาร์จได้เลยนะครับ สะดวกดี หรือใครมีแท่นชาร์จเอาไปชาร์จกับแท่นก็น่าจะไวกว่านะครับ ตัวนี้เป็นหลอด เอส เอส ที ขออภัย เอส เอฟ ที สี่สิบ นะครับ ก็จะแสงที่ออกจะพุ่งนะครับ เป็นแนวพุ่งนะครับ เดี๋ยวไว้ทำคลิปด้านนอกอีกทีหนึ่งว่าแสงมันพุ่งแบบไหนนะครับ โคมค่อนข้างจะลึกหน่อย อันนี้เป็นสวิตช์คอนะครับนะอันนี้ผมยังไม่กดเปิดนะ ก็เลยกดตัวนี้ก็จะไม่ติดนะครับ ต้องเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค เปิดมาปั๊บ อ่า อันนี้อันนี้ไฟแบตเตอรี่ค่อนข้างอ่อนนิดนึงนะครับ พอเปิดมาปุ๊บมันจะติดมาแป๊บหนึ่งเพื่อบอกสถานะนะครับ แล้วก็มันก็จะดับไป โอเคนะครับ ตัวนี้มีมีโหมดการใช้งานอยู่ Eco Low Mid High Turbo นะครับ อ่า ก็เปิดแล้วนะครับ เปิดมาแล้วอันนี้ ผมไม่แน่ใจอยู่ในโหมดอะไร เดี๋ยวลองดูลองไล่ดูนะครับ ตัวนี้จะไม่เหมือนกับตัว ดับเบิลยู เค ศูนย์ สาม นะครับ ที่กดค้างนี่เป็นการกดไล่ step ไปนะครับ อ่าอันนี้ Low Mid High นะครับสามโหมดวนไปเรื่อยๆนะครับ อ่าสามโหมด Low Mid High นะครับ ต่อไป เข้าเทอร์โบนะครับ ให้กดที่สวิตช์คอสองครั้งนะครับ อ่านี้จะเป็นเทอร์โบนะครับ กดนะครับ กดอีกทีจะกลับไปโหมดเดิมนะครับ โอเค กดสามครั้งนะครับ จะเป็น strobe นะครับ อ่ากดสองครั้งหลังจากโหมดเทอร์โบนะครับ เอ้ย ขออภัย กด double สองครั้งต่อจากโหมด strobe นะครับ จะเป็น เอส โอ เอส นะครับ กด double ในต่อจาก เอส โอ เอส จะเป็น beacon นะครับ ก็คือไว้ใช้บอกตำแหน่งนะครับ อ่า เป็น beacon นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งกลับไปเป็นโหมดเดิมนะครับ โอเค ในตัวของตัว เอฟ ซี สิบสอง ตัวเนี้ย มันจะมีอยู่สองกลุ่มด้วยกันนะครับ ก็คืออย่างโหมดเมื่อกี้เป็นโหมด อ่า เรียกว่าโหมดเหมือนโหมดทั่วไปนะครับ แต่มันจะมีอีกโหมดหนึ่งเป็นโหมดที่ อ่า เป็นกลุ่มที่สองนะครับ กลุ่มที่สองเนี่ยก็คือ อ่า เป็นเหมือน tactical mode นะครับ อ่า วิธีการเปลี่ยน เปลี่ยนโหมดนะครับ ก็คือครับ ตัวนี้ก็คือถ้าจะเปลี่ยนเป็นกลุ่มที่หนึ่งหรือกลุ่มที่สองนะครับ ให้กดค้างไว้นะครับ สาม วินาทีนะครับ แล้วตัวไฟเนี่ยมันจะกระพริบสองครั้งนะครับ ถ้ากระพริบเป็นแบบเบาหรือแบบ Eco เนี่ยจะอยู่ในกลุ่มที่หนึ่งนะครับ ถ้ากระพริบสองครั้งแบบเทอร์โบหรือว่าแบบแบบแรงๆหน่อยนะ ถ้าถ้าเรามองด้วยแสงนะครับ มันก็จะเป็นอยู่ในกลุ่มที่สองนะครับ โอเค เรามาเปลี่ยนโหมดนะครับ เอ้ยเปลี่ยนกลุ่มนะครับ กดค้างไว้นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นกลุ่มที่สองแล้วนะครับ ในกลุ่มที่สองเนี่ย มันจะมีแค่ อ่า เนี่ยนะครับ อ่ะ กดเปิดมาเนี่ย มันจะเปิดมาปุ๊บ มันจะอยู่ที่ medium นะครับ แสง medium กดอีกครั้งหนึ่งก็จะ high นะครับ มีแค่นี้ มีแค่สองอันนะครับ โอเค แล้วก็กดสอง double click นะครับ สองครั้งเนี่ย จะเป็น strobe นะครับ อ่า จะเป็น strobe นะครับ อ่า สองครั้ง เอส โอ เอส นะครับ สองครั้ง beacon นะครับ มีอยู่แค่นี้นะครับ จะเปลี่ยนได้แค่เนี่ย medium กับเทอร์โบก็จะเหมือนอ่ะเปิดแรงเปิดเบาแค่นั้นนะครับ แล้วก็สวิตช์ท้ายก็ปิด แต่มันก็จะเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ก็คือว่าถ้าเราปิดอยู่เนี่ย เรากด tap หนึ่งครั้งเนี่ย แล้วเราก็กดเต็มเลยเนี่ย จะเป็นการเข้าฟังก์ชันลับ ฟังก์ชันลัดนะครับ ที่จะเข้าไปสู่ strobe นะครับ tap หนึ่งครั้งแล้วเปิดนะครับ มันจะเป็น strobe เลย เหมาะกับสาย tactical หรือเจ้าหน้าที่ที่จะพร้อมลุยแล้วนะครับก็กดสวิตช์คอมาเป็นเปิดปกตินะครับ เปิดมานะครับ เป็นเทอร์โบ ขออภัยนะครับ เมื่อกี้เรื่องต้นที่บอกเปิดมาจะเป็น medium นะฮะ เปิดมามันจะเข้าเทอร์โบก่อนเลย พร้อมลุยเลยนะครับ ปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนโหมดให้มาเบาลง ถ้าเกิดจะใช้นานขึ้นนะครับ นะครับผม การเปลี่ยนโหมดกลับนะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับ เราต้องเปิดไฟฉายก่อนนะครับ เปิดมาปั๊บแล้วก็กดค้างไว้นะครับ จะกระพริบเบาสองครั้ง อ่า อันนี้เข้ากรุ๊ปที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีเป็น low mid high นะครับ ครับ เบื้องต้นคร่าวๆของตัว เอฟ ซี สิบสอง ก็จะมีประมาณนี้เองนะครับ ใช้งานไม่ยากลองเล่นไปเดี๋ยวก็จะคล่องเอง แล้วก็มันจะมี accessory เสริมพวกท่อสั้นอะไรเงี้ย มันจะใช้ ร่วมกับอย่างพวก เอฟ ซี สิบเอ็ด หรือว่าบางตัวได้นะครับ เผื่อใครอยากจะใส่หนึ่ง หนึ่งแปดสามห้าศูนย์ ที่จะสั้นๆ ก็คือจะแบบจะดูแบบ compact compact หน่อยนะฮะ ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ ผมว่ามันก็โอเคแล้วนะ มันก็เล็กดี อ่าผู้หญิงใช้ก็ได้ ตัวนี้มันจะมีหลายสีนะครับ มันจะมีสีดำ สีเทา สีแชมเปญ แล้วก็จะเป็นสีดำที่มันมีแบบจุดๆสีๆเรียกเหมือนประมาณ multicolor หรืออะไรเนี่ยแหละ ผมไม่มั่นใจชื่อมันนะครับ อ่ะโอเค แล้วก็ตัวตัวไฟตัวนี้เมื่อกี้นะที่ที่เห็นเราเปิดใช้งานมามันเป็นสีแดงเนี่ยระดับแบตเตอรี่นะครับ ถ้ามันเป็นสีแดงเนี่ยมันจะอยู่ประมาณต่ำกว่า ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าสีเขียวมันก็จะ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็เขียวกระพริบจะอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสีแดงกระพริบเนี่ย สีแดงกระพริบเนี่ยค่อนข้าง จะ น้อยแหละ ควรเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือไปชาร์จนะครับ ตัวนี้ก็อ่ะใช้งานง่ายๆ ถ้าเราติดรถติดอะไรไปนะครับ ก็ อ่ะใช้ ยู เอส บี Type C ชาร์จได้เลยนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็คือชาร์จอยู่ ถ้ามันเป็นไฟเขียวก็คือเต็ม ใช้งานง่ายๆนะครับ ไม่ต้อง ใช้แท่นชาร์จอะไร แต่ถ้ามีแท่นชาร์จชาร์จดีกว่าครับ ไวกว่า นะครับ ก็เบื้องต้นการรีวิวของผมก็จะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวใน คลิปหน้าผมจะพาเจ้าตัว เอฟ ซี สิบสอง กับ ดับเบิลยู เค ศูนย์สาม เดี๋ยวไปลองแสงกันข้างนอกว่าแสงมันจะพุ่งแบบไหนกว้างแบบไหนนะครับ แล้วก็ตัวไหนเหมาะกับการใช้งานของพี่ๆเพื่อนๆมากกว่ากันระหว่างตัว เอฟ ซี สิบสอง หรือ Convoy หรือว่าตัว อื่นๆนะครับ เดี๋ยวเราลองลองดูว่าตัวไหนจะเหมาะสมก็เลือกกันตามชอบนะ เพราะว่า ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกัน ก็ ไงก็วันนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้ก่อนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอาอะไรมารีวิวกันต่อไปก็คอยติดตามรับชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ